หยางเอ้อหลาง หยางเอ้อหลาง เป็นผู้มีทักษะพิเศษมากมาย เมื่อเขาออกเดินทางไปล้างแค้นให้มารดา เขาจำเป็นต้องอาศัยทักษะทั้งหมด เพราะต้องต่อสู้กับอำนาจที่เหนือกว่าของดวงอาทิตย์ทั้งสิบดวง และผู้ปกครองแห่งสวงสวรรค์ กาลครั้งหนึ่ง ธิดาคนที่สองของผู้ปกครองแห่งสวงสวรรค์ ลงมายังโลก และกลายเป็นภรรยาของมนุษย์ผู้มีนามว่า หยาง เมื่อนางกลับขึ้นไปบนสวรรค์ นางปลื้มใจที่ได้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง แต่ผู้ปกครองแห่งสวงสวรรค์กลิ้วมาก ไม่สบอารมณ์กับการดูถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรีแห่งสวงสวรรค์ เช่นนั้นจึงขับไล่นางลงยังไปโลก และซ่อนนางไว้กลางภูเขาวูอี้ อย่างไรก็ตาม เอ้อหลัง บุตรของนางเป็นผู้มีพรสวรรค์ วันหนึ่งเขาเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ได้เรียนรู้ศาสตร์แห่งเวทมนต์และสามารถแปลงร่างได้ เจ็ดสิบสอง อย่าง เขาสามารถหายตัวหรือแปลงร่างเป็นนกและสัตว์ป่า เป็นหญ้า เป็นดอกไม้ งูและปลาตามแต่เขาจะเลือก เขายังรู้วิธีทำให้ทะเลเหือดหายและเคลื่อนย้ายภูเขา ดังนั้นเขาจึงไปที่ภูเขาวูอี้เพื่อช่วยชีวิตมารดา เขาอุ้มมารดาขึ้นขี่หลังและพานางออกมา พวกเขาหยุดพักเหนื่อยบนเชิงผาหินแห่งหนึ่ง แล้วมารดาผู้เป็นธิดาแห่งสวงสวรรค์ก็พูดว่า แม่กระหายน้ำเหลือเกิน เออหลัง ปีนลงไปในหุบเขาเพื่อเอาน้ำมาให้มารดา เวลาผ่านไปนานมากกว่าเขาจะกลับขึ้นมา แต่เมื่อขึ้นมาถึงมารดาก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว เขาค้นหาอย่างสิ้นหวัง แต่บนเชิงผานั้นกลับมีเพียงผิวหนังและกระดูกของมารดากับคราบเลือดอีกเล็กน้อย อันหนึ่ง ณ เวลานั้น บนสวรรค์ยังมีดวงอาทิตย์สิบดวง สาดแสงแรงจ้าและลุกโชนราวไฟไหม้ ความจริงธิดาแห่งสวงสวรรค์เป็นเทพเจ้า แต่เวทมนต์ของนางได้อันตรธานนับตั้งแต่ถูกเนรเทศลงมายังโลกมนุษย์แล้ว แถมยังถูกคุมขังเป็นเวลานาน ใต้เนินเขาให้อยู่กับความมืด ทันใดนั้นเมื่อโดนแสงแดดแผดเผานางจึงมอดม้วยมรณา เมื่อเอ้อหลังนึกถึงจุดจบอันแสนเศร้าของมารดา เขาก็ปวดร้าวใจยิ่งนัก เขายกภูเขาสองลูกขึ้นบนบ่า และตามไล่ล่าดวงอาทิตย์เหล่านั้น เขาตั้งใจจะบดขยี้ทั้งหมดจนหายไปทีละดวง ท่ามกลางภูเขานั้น เมื่อใดก็ตามที่เขาบดขยี้ดวงอาทิตย์ไปได้หนึ่งดวง เขาก็ได้ช่วยให้ชีวิตบนภูเขามีชีวิตชีวาขึ้น ด้วยวิธีนี้เขาได้ทำลายดวงอาทิตย์ไปเป็นจำนวนเก้าดวง จากที่มีสิบดวง เหลือเพียงดวงเดียว เมื่อเอ้อหลังไล่ตามไปอย่างไม่ละลด ดวงอาทิตย์หลบซ่อนตัวอย่างคับแค้นใจอยู่ข้างใต้ใบของแพรเซี่ยงไฮ้ตรงนั้นเอง มีหนอนทรยศตัวหนึ่งบอกที่ซ่อนของดวงอาทิตย์ มันตะโกนร้องซ้ำๆว่า เขาอยู่ตรงนั้น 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 ขณะที่เอ้อหลังกำลังจะไปเอาตัวเข้ามา ทันใดนั้นก็มีสารจากท้องฟ้าส่งมาจากผู้ปกครองแห่งสวงสวรรค์ ท้องฟ้าอากาศและโลกต้องการแสงแดด เจ้าต้องปล่อยให้ดวงอาทิตย์ดวงเดียวที่เหลืออยู่นี้ ให้มีสิ่งชีวิตที่สร้างขึ้นมาทั้งหมดดำรงอยู่ได้ แต่เพราะเจ้าได้ช่วยชีวิตมารดา และแสดงให้เห็นว่าเจ้าเป็นบุตรกตัญญู ดังนั้นเจ้าจะได้เป็นเทพเจ้า และเป็นผู้คุ้มกันของข้าในสวรรค์ชั้นสูงสุด และจะเป็นผู้บันดาลความดีและความชั่วร้ายในโลกมนุษย์ พร้อมมีอำนาจเหนือปีศาจและอสูรทั้งปวง เมื่อได้รับโองการนี้ เอ้อหลังก็ได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ จากนั้นดวงอาทิตย์ก็ออกมาอีกครั้ง เขาขอบคุณที่พืชนั้นได้ช่วยเขาไว้ เขาจึงมอบธรรมชาติที่บานสะพรั่งให้เป็นของขวัญ และบัญญัติให้เป็นพืชที่ไม่กลัวแสงแดด จนถึงทุกวันนี้ เราอาจเห็นที่ข้างใต้ใบแพรเซี่ยงไฮ้จะมีไข่มุกสีขาวที่ค่อนข้างบอบบาง เหล่านั้นคือแสงแดดที่ยังคงแขวนอยู่กับใบไม้เหมือนตอนที่ดวงอาทิตย์ซ่อนตัวอยู่ข้างใต้ใบนั้น แต่ดวงอาทิตย์ไล่ล่าหนอน พอมันโผล่พ้นดินขึ้นมา มันก็จะถูกแสงแดดแผดเผา เพื่อเป็นการลงโทษสำหรับการทรยศ นับแต่นั้นเป็นต้นมา เอ้อหลางก็ได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้า เขามีคิ้วเรียวงาม และเฉียงขึ้นเป็นสัญลักษณ์ และถือหอกสามแฉกคมคู่ไว้ในมือ เขามีคนรับใช้สองคนยืนอยู่ข้างๆ พร้อมกับเหยี่ยวตัวหนึ่งและสุนัขล่าเนื้อตัวหนึ่ง สำหรับการที่เอ้อหลางเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยม เหยี่ยวตัวนั้นเป็นเหยี่ยวของทวยเทพ และสุนัขตัวนั้นก็เป็นสุนัขของทวยเทพ เมื่อใดที่สัตว์เดรัจฉานมีอำนาจเวทมนต์หรือปีศาจกดขี่มนุษย์ เมื่อนั้นเขาจะใช้เหยี่ยวและสุนัขล่าเนื้อสยบพวกมัน เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เอ้อหลางเป็นนายพราน ตามที่ปรากฏภาพพร้อมด้วยเหยี่ยวและสุนัขล่าเนื้อ สุนัขล่าเนื้อแห่งสวรรค์ของเขานั้นแท้จริงแล้วก็คือปีศาจสุนัขดุร้าย ทำให้นึกถึงสุนัขของพระอินทร์ ตำนานที่ว่าเดิม มีดวงอาทิตย์สิบดวงบนท้องฟ้านั้น ซึ่งเก้าดวงถูกธนูยิงตกนั้นเกิดในช่วงเวลาของพระเจ้าเหยา ผู้ปกครองจีนตามตำนาน ในตำนานนั้นผู้ยิงธนูชื่อว่าโหอี้หรืออี้ แทนที่จะยิงดวงอาทิตย์ด้วยลูกศร เราได้แนวเรื่องมาจากยักษ์ใหญ่ไททันในการทำลายภูเขา เอ้อหลางยังเป็นตัวละครที่มีส่วนเกี่ยวข้องในนิทานเรื่องต่างๆอีกด้วย เรื่องนี้ได้รับความนิยมมากที่สุดและเล่าซ้ำกันซ้ำไปซ้ำมาในนิยายคลาสสิกของจีนเรื่อง ไซอิ๋ว